ใส่สมุนไพรลงไป ใส่ลงไปเลย ใส่ไก่ลงไปนะทุกคน ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่สมุนไพรลงไป ปรุงรสค่ะทุกคนดี ปลาร้าค่ะ ใส่วุ้นเส้นเลยจ้า ผักอีตู